สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพามาชมตัวอย่างของโครงการ เค ยู Green Campus นะคะ ซึ่งได้แก่โครงการผลิตไบโอดีเซลและคัดแยกขยะครบวงจรค่ะ พร้อมไหมคะเพื่อนๆ พร้อมค่ะ งั้นเราไปชมกันเลยค่ะ
ยามจะมองจ้องเธอคำใดพูดออกจากใจว่าเธอใช่เลยเจอนวลนางมาตั้งแต่เกิดโอ้ช่าง
วัตถุประสงค์ของการทำไบโอดีเซลคืออะไรคะ
คือการลดค่าใช้จ่ายในการซื้อเชื้อเพลิงของมหาวิทยาลัยครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราหาวัตถุดิบที่ใกล้ตัว สามารถนำมาใช้เป็นพลังงานทดแทนได้ เพราะในอนาคตเราไม่แน่ใจว่าน้ำมันมันมันจะเอ่อ เพราะช่วงนี้น้ำมันมันก็แพงขึ้น เราหันมาใช้ไบโอดีเซลเนี่ย ค่าใช้จ่ายมันจะถูกลงครับ เฉพาะค่าสารเคมีที่เราทำ ลิตรหนึ่งประมาณห้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ถึงหกบาทครับ
แล้วนี่คืองบมามาใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ละลิตรครับ
แต่ละลิตรก็ตกประมาณห้าถึงหกบาท แล้วประโยชน์ที่ได้รับล่ะคะ
ประโยชน์ที่ได้รับคือการลดค่าใช้จ่ายแล้วก็เอ่อมลมลพิษทางอากาศครับ คือไบโอดีเซลเนี่ยมันจะมีการเผาไหม้ที่ดีกว่าน้ำมันดีเซล มันจะปล่อยสารพิษออกมาน้อยกว่า มันจะดีกว่าครับ
แล้ววิธีการอนุรักษ์อะคะ
อนุรักษ์ เรา เราก็ต้องแนะนำให้ชาวบ้าน เยาวชนรู้จักไบโอดีเซลกันมากๆ คือเราอาจจะช่วยกันสานต่อ เพราะที่นี่มัน เป็นที่เรียนรู้อยู่แล้ว ก็อยากให้นิสิตนักศึกษาเวลาออกค่ายก็ ให้มาเรียนรู้กัน แล้วเอาไปสอนชาวบ้านจะ ได้ช่วยอีกทางหนึ่งครับ
อนาคตข้างหน้าจะหันมาใช้ไบโอดีเซลแทนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ต้มไล่น้ำที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส หรือตากแดดให้น้ำระเหย ขั้นตอนที่สอง ลดอุณหภูมิให้เหลือ ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้า องศาเซลเซียส โดยการแช่น้ำ แล้วเทลงในขวดพลาสติก ขั้นตอนที่สาม ผสมเมทานอล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันพืชกับโพแทสเซียม สามถึงห้า กรัมต่อลิตร คนผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันประมาณ สิบ นาที เทเบาๆลงในขวดน้ำมันพืชที่เตรียมไว้ จากนั้น
Con los terroristas.
เราจะปล่อยให้คนแก่เขย่า
Con los terroristas.
ขั้นตอนที่ ห้า เทลงในกรวยแยกเพื่อรอให้กลีเซอรีนแยกชั้นใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที กลีเซอรีนเริ่มตกตะกอน ถ่ายกลีเซอรีนออกจากกรวยให้เหลือแต่ไบโอดีเซลใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที ขั้นตอนที่ หก เทน้ำเปล่าลงในกรวยแยกอย่างเบาๆ คือวิธีการล้างน้ำ ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ถ่ายน้ำออก น้ำล้างจะอยู่ด้านล่าง ไบโอดีเซลจะลอยอยู่ด้านบน ทำไปจนกว่าน้ำล้างไบโอดีเซลจะใส ขั้นที่ เจ็ด นำน้ำมันไบโอดีเซลไปต้มไล่น้ำที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส ประมาณ สิบ นาที แปด รอให้เย็น นำน้ำมันไบโอดีเซลไปใช้งานได้ทันที
ก็ออมกะแอบมันงึกงึกงักงักขั้นได้มาถอนเราสวงวะสวงวะจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน
ครับตอนนี้นะครับเรากำลังเดินทางมาลงคัดแยกขยะรีไซเคิลนะครับ ก็ ก็เดี๋ยวถึงแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีวิทยากรมาแนะนำให้นะครับ
หวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ
สวัสดีค่ะ ขณะนี้นะคะ เรากำลังอยู่กันที่โรงคัดแยกขยะรีไซเคิลหนึ่งในโครงการ เค ยู Green Campus ในของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
วันนี้นะครับเราได้เชิญวิทยากรมาท่านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเขาจะสาธิตให้เราดูว่าขยะอย่างเงี้ยเขาเอาไปรีไซเคิลยังไงเขาเอาไปทำยังไง
ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับพี่ครับเออ
ครับ
คืออันเนี้ยเนี่ยเขาชื่อโครงการอย่างเป็นทางการชื่ออะไรฮะ
อ๋อที่นี่ครับก็เป็นชื่ออย่างเป็นโครงการคือเป็นโครงการการจัดการขยะรีไซเคิลแบบครบวงจรนะครับเป็นเป็นโครงการที่อยู่ภายใต้โครงการวิทยาเขตสีเขียว
อ๋อ
ซึ่งอ่า หน่วยงานหลักที่ดำเนินการคือกองยานพาหนะอาคารและสถานที่ครับ
อืมแล้วนี่คือที่ทำเนี่ยเหมือนว่ามีวัตถุประสงค์อะไรเป็นพิเศษไหมครับ
คือต้องกล่าวนำก่อนเลยก่อนอื่นที่ที่มีโครงการนี้คือ อ่าปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากมาทางมหาลัยเนี่ย มีนิสิตเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ อ่า เขาเรียกว่า การคัดแยกของขยะของนิสิตยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเหมือนกับว่าเหมือนสะท้อนกับว่า ขยะปัจจุบันเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ขยะที่ได้จากการคัดแยกรีไซเคิลเนี่ย มีปริมาณน้อยมันสะท้อนถึงว่านิสิตเรายังขาดเรื่องนี้เรื่องการจัดการสิ่งแวดล้อมทางด้านขยะซึ่งเป็นปัญหาสำคัญในชุมชนเมืองในปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะ แล้ว ก่อให้เกิดประโยชน์ยังไงบ้างคะโครงการนี้
ก็คือ การที่ตั้งวัตถุประสงค์ที่ตั้งโครงการนี้คือ ประโยชน์จริงๆคือหนึ่ง สามารถทำให้นิสิตเรารู้จักมีสำนึก จิตสำนึกในการคัดแยกก่อนอันดับแรกคือการที่จะรักษาสภาพแวดล้อมให้ได้ดีเนี่ยเราต้องปลูกฝังที่ตัวเราก่อน ก็คือเหมือนกับว่าบางคนเนี้ย มีขยะมาแต่ยังไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถเฮ้ย ขยะชิ้นนี้มันอยู่ในประเภทไหนจะต้องคัดแยกยังไงอะไรเงี้ยซึ่งพอมาที่มาผ่าน มาที่โครงการเราโครงการเราก็จะแนะนำว่าขยะประเภทนี้ควรทิ้งแบบนี้ควรเก็บรักษาแบบนี้ อย่างเช่นพวกกล่องนมอะไรเงี้ย จะแบ่งเป็นประเภทประเภทไปครับ
อ๋อค่ะ
แล้วทำไมทำไมเราเราถึงต้องคือทำไมเราถึงต้องมีการคัดแยกหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราทิ้งเฉยๆลงขยะอย่างนี้มันมันไม่ดีเหรอครับเราถึงได้ต้องมาคัดแยก
อ๋อก็คือการคัดแยกเนี่ยเหมือนเหมือนเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการง่ายง่ายต่อการนำไปรีไซเคิลของของผู้ที่จะนำไปรีไซเคิลต่อ อ่าถ้าสมมุติว่าเรา อ่าเป็นขยะรวมไปเงี้ย ถ้าไม่เกิดการคัดแยกเนี่ยสมมติเศษอาหารเนี่ยขยะเศษอาหารเนี่ย ถ้าเศษอาหารอย่างเดียวเนี่ยจะมี เขาเรียกว่าประมาณจะอยู่ได้ประมาณสามวันจะส่งกลิ่นเหม็นถ้าสมมุติว่าถ้าเรารู้จักการคัดแยกคัดแยกขยะออกพลาสติกออกเราก็สามารถเอาตัวเนี้ยมาใช้ประโยชน์ได้แล้วส่วนแล้วก็จะลดภาระในการเขาเรียกว่าขยะทั่วไปที่เราที่มหาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยที่ต้องนำไปทิ้งท่าแล้งวันหนึ่งประมาณสิบตัน อ่า ซึ่งโครงการนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะลดได้บางส่วนแต่ก็ไม่มากนักซึ่งในมุมกลับคือมันจะสะท้อนว่านิสิตเรายังไม่ค่อยมีการคัดแยกอย่างชัดเจนอย่างเป็นทางการอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ
ครับพี่ครับแล้วพี่มีวิธีการปลูกจิตสำนึกให้เด็กนะครับเด็กสมัยนี้มันชอบโยนทิ้งขว้างอะไรเงี้ยผมก็เป็นเหมือนกันนะ
ครับ ครับ ครับ
ผมควรจะทำยังไงดีครับ
ก็ทุกวันนี้เราพยายามจะปลูกจิตสำนึกไม่ใช่เด็กเกษตรอย่างเดียวก็จะมีเด็กสาธิตที่ว่าจะมีโครงการเหมือนกันที่ว่าทางอาจารย์ร่วมกับของเราก็จะเหมือนกับว่าเช้ามาก็จะมีให้นิสิตเอาขยะมาทิ้งเขาจะเป็นช่องของเรียนสาธิตแล้วถึงเวลาเขาก็จะเรียกติดต่อของเราไปรับซื้อส่วนของทางมหาลัยของเด็กเกษตรเราเองเนี่ยก็จะมีพวกป้ายประชาสัมพันธ์แล้วก็จะมีการตั้งกล่องฝึกคัดแยกขยะแต่ละจุดตอนนี้เรามีสิบสี่จุดก็จะเป็นจุดหลักๆก็จะมี ตามโรงอาหารตามเซเว่นที่มีขยะปริมาณเยอะๆแล้วก็การโปรโมทการใช้ป้ายประชาสัมพันธ์ ครับเพื่อปลูกฝัง
ค่ะ แล้วโครงการนี้นี่ใช้งบประมาณเยอะไหมคะ
งบประมาณ
ค่ะ ประมาณสักเท่าไหร่
ก็คืองบประมาณนี้เราเราไม่ได้ขอเป็นงบประมาณ คือเป็นงบประมาณของกองยานะครับที่ในการ จัดซื้อหรือว่า ทำวัสดุกล่องฝึกรองรับ ฝึกคัดแยกขยะตรงนี้นะครับก็คือจะไม่ได้ของงบส่วนกลาง ก็คือแล้วก็รายได้ที่ได้มาแล้วก็เอาตัวนั้นมาพัฒนาต่อยอดคือเราเราพยายามจะดีไซน์กล่องให้มัน
อ๋อ
ทันยุคแบบให้มันเข้ากับยุคสมัยคือเพื่อที่จะครอบคลุมว่าท่านนี้ ท่านนิสิตมาแบบนี้เราควรจะต้องทำแบบไหนเพื่อรองรับในในอนาคตครับตอนนี้เราก็มีดีไซน์กล่องฝึกคัดแยกมาอีก มาอีกรูปแบบหนึ่งคือจะแบ่งเป็นสองช่องก็คือขยะทั่วไปกับขยะรีไซเคิลครับ ซึ่งก่อนหน้าเราจะแบ่งเป็นสี่ช่องก็จะมีขวดน้ำขวดแก้วกระป๋องน้ำแล้วก็กล่องนมครับ
ครับงั้นเดี๋ยวเออจากที่พี่พูดมาเนี่ยผมสนใจมากเลยคือมันมีวิธีการทำยังไงพี่พาพาผมไปสาธิตให้ดูได้ไหมครับ
ครับ อ๋อได้ครับได้ครับก็เดี๋ยวอาจจะให้น้องๆช่วยกันอ่าเหมือนเป็นการเรียนรู้แลกเปลี่ยนกันก็เดี๋ยวพี่จะแนะนำผู้จัดการอ่าผู้ที่ดูแลเกี่ยวกับโรงคัดแยกนั้นก็คือพี่มานพชีวเจริญครับหรือพี่สีของเรานี่
ครับ
ครับ
พี่ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อพี่ศรีครับ ครับ
ผมตีแล้วครับ
ครับผม
<laughs> พี่ครับแล้วไอเนี่ยคือคือเรากำลังจะทำอะไรอะ
คัดแยกครับ
คือแล้วแล้วคือทำเพื่ออะไรอะครับ
ก็เพื่อสิ่งแวดล้อมของเกษตรเรานี่เนี่ย มลพิษมาอะไรต่ออะไรเนี่ยมันลด
อืมแล้ววันหนึ่งอย่างนี้นี่คือพี่ใช้เวลาในการทำพวกนี้นานไหมฮะ
ก็ประมาณก็ เป็นชั่วโมงครับคัดแยก
อืม แล้วมัน
แยกทีละส่วนละส่วนของใครของมันครับ
แล้วมันมีประโยชน์ยังไงครับคือถ้าเกิดว่าเราทิ้งขยะปกติเนี่ยแล้วทำไมก็ได้แล้วทำไมเราต้องเอามาคัดแยกเองด้วยฮะ
ก็มีส่วนส่วนหนึ่งครับที่เรามาก็ เราก็มาขายขายแล้วก็เอาเงินส่วนกลางเนี่ยหมุนเวียน กองของเรา มันก็ลดส่วนมลพิษของเกษตรของเราส่วน
คือรายละเอียดนี่คือคือขั้นตอนเป็นยังไงบ้างครับพอพูดคร่าวๆได้ไหมครับ
ก็คัดแยกก็มีส่วนน้ำคนลิตรก็ส่วนหนึ่ง ส่วนกระป๋องโค้กนี่ก็ส่วนหนึ่งแยกกัน
คือเราต้องแยกตามภาชนะว่างั้น
ครับ ครับผม แยกขวดก็ส่วนขวดครับขวด กระป๋องนมก็กระป๋องนมต่างหากคนละส่วนครับ
แล้วถ้าเป็นถุงพลาสติกอย่างนี้แยกได้หรือเปล่าหรือว่าไม่ได้
ได้ครับนี่ที่ขวดที่แก้วพลาสติกก็ส่วนคนละส่วนครับ
ครับ
แล้วก็เวลาขายแล้วก็ คนละส่วนครับของนมก็ของนมแล้วก็โค้กก็โค้ก
อ๋อคือเราไปคัดแยกแล้วเราก็สามารถเอาไปขายได้ด้วย
น้ำก็ อ่า ครับผมอ๋อ
ครับ งั้นเดี๋ยวพี่สาธิตให้ดูได้ไหมครับ
เนี่ยครับแล้วก็ได้ขยะคัดแยกตาม
คัดแยกแล้ว
นี้นี้แล้วแล้วก็บอกเห็นไหมง่ายนิดเดียวเองคัดแยกขยะเพื่อโลกเรา
ครับก็วันนี้ผมได้รับความรู้เยอะเลยครับขอบคุณมากนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับเพื่อนๆก็คือง่ายนิดเดียวก็คืออย่างเช่นขยะเงี้ยฮะเขาก็มีแยกให้อยู่แล้วว่าขยะแห้งขยะเปียกหรืออื่นๆถ้าถ้าเกิดว่าเราทิ้งให้ถูกช่องทางอะไรอย่างเงี้ยครับพี่พวกนี้เขาก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อยด้วยใช่ไหมครับพี่ทำพี่ก็เหนื่อย แล้วก็สามารถนำไปเพิ่มรายได้ให้มหาลัยได้ด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างเช่น เอาเงินจากการขายขยะที่เราแยกแล้วเนี่ยเอาไปสร้างห้องเรียนก็ได้ คือพัฒนาห้องเรียนหรือว่าจะไปติดแอร์เพิ่มก็ได้เพราะมันร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เรายังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมให้มหาวิทยาลัยด้วยค่ะ ทั้งสะอาดสวยงามทำให้โลกน่าอยู่ขึ้นด้วยค่ะ
ครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่มากนะครับขอบคุณพี่มากมากๆเลยฮะแล้วก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวพวกเราพอแค่นี้ครับ ก็บ๊ายบาย
แซ่โอแซ่เบแซ่ตังแซ่แต่แซ่เตียวแซ่เอื้อแซ่หวงแซ่เลงกากีนังนะกากากีนังนะพวกนาเรากากีนังนะกากากีนัง
อ้วเมียจอยอามาเกียว่าสติมามีมีจอไปที่บุยก็คือตัวอังมอดาโบเงี้ยเงี้ยหอหนอ อามาอาปาติตัวละแกดอ